เอาถ้าย้อนกลับไปถ้ารถไม่แต่งแล้วรถมันเกิดอาการควันดำ มันมาจากสาเหตุใดบ้างพี่เบิร์ต
อันนี้หลายอย่างพี่รถเดิมๆอาจจะควันดำได้เช่นสมมติมอเตอร์
อืม
อี จี อาร์ เสีย แล้วอย่างเราไป อาจจะพี่ใช้มานานอินเตอร์รั่วหรือบางทีบางคนวิ่งมานานๆเทอร์โบเราอะ
ครับ
อ่ะ เสื่อมสภาพ
ถอย
อ่าบูทถอยเองอ่าบางทีบางคนใช้กรองเปลือยอาจจะไม่เคยเป่าเลยอะไรเงี้ยหรือกรองเดิมก็เหอะ
อืม
อ่ากรองอากาศเข้าไม่ทันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดควันดำได้อากาศเข้าเครื่องน้อยลง
อืม
ถ้าแคทช่วยทำให้ควันดำลดลง
มีส่วนไหม
จริงเป็นไปได้แต่ถ้ารถเราใช้มานานๆแคทตันก็ควันดำได้นะพี่
ได้ อ่า อ้าว
อ้าวจริง
<laughs> ผมมา อาจจะมาปรับค่าน้ำมันใหม่ ทีเนี้ยแรงม้าผมจะสูญเสียไปจากเดิมไหม
ก็ต้องดูว่าของเดิมพี่ดำขนาดไหน
เออ
ถ้าดำมาก
อ้าว
อ่าลดน้ำมันลงให้ควันน้อยลงอาจจะได้เยอะเกินสองร้อยห้าสิบก็ได้
เฮ้ย
จริง
มันจะทำให้แรงม้าเราเพิ่มขึ้นเหรอ
อ่ะก็เหมือนก็เหมือนที่ผมบอกไงพี่ดำเนี่ยคือได้มีดำแรงแล้วก็ดำแล้วจุก
อืมอืมอืม
อ่ะถ้าดำแล้วจุกอะแรงม้ามันจะลดลง
อืมอืม
อ่าเราลดน้ำมันลงอาจจะแรงกว่าเดิมก็ได้พี่เราก็ไปเพิ่มน้ำมันอีตรงที่เราต้องการความแรง
อืม
นะอย่างบางคนไอ้ที่บอกว่ายกทั้งกระดานอะน่ะมันก็คือแม่งตั้งแต่พี่ติดเดินเบาเลยอะ
เอาง่าย
<laughs> เพิ่มเลยอะ
เอาง่ายอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด
อ่ะ ใช่ นะแล้วผมถามว่าเวลาเราขับธรรมดากดคันเร่งน้อยๆก็น้ำมันเยอะ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วมันไม่ได้กินน้ำมันอ่ะ
อืม
มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ควันดำ
อืม